เรื่องสถานีสายผีดุ สมัยที่ยายแมวยังเป็นสาว แกเคยหนีออกจากบ้านที่ต่างจังหวัด เพื่อที่จะเข้ามาหางานทำในกรุงเทพ โดยที่ไม่ได้บอกที่บ้าน พอมีเพื่อนรุ่นพี่ชื่อพี่แก้วมาชวน แกก็เก็บของใช้ที่จำเป็น แล้วตัดสินใจลงมาเลย เพราะถ้าบอกที่บ้าน แม่และญาติของแกต้องไม่ให้มาแน่ๆ เพราะตอนนั้นแกยังอายุไม่ถึง20 และก็ไม่ได้เรียนหนังสือด้วยตอนนั้นยายแมวมีเงินติดตัวอยู่20กว่าบาท ส่วนพี่แก้วแกทำงานอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว แกเลยพอมีเงินอยู่บ้าง พี่แก้วพาแมวลงมากรุงเทพด้วยรถไฟ แมวเองก็ไม่เคยขึ้นรถไฟมาก่อน ตอนนั้นก็รู้สึกตื่นเต้น และกลัวว่าถ้าพ่อแม่รู้จะเป็นยังไง เธอก็ได้ตัดสินใจไปหางานทำเอาดาบหน้าแล้ว ส่วนพี่แก้วนั้นคงเหนื่อยและเพลีย เพราะพอรถไฟออกมาได้สักพัก แกก็หลับยาวมาตลอดทางส่วนแมวเองก็หลับตามไปตอนไหนก็ไม่รู้ มารู้สึกตัวอีกที ก็ตอนที่มีคนมาปลุกให้ลง พี่แก้วเองก็สลึมสลือตื่น แล้วก็พากันลงจากรถไฟ แต่พอลงรถไฟมาแวบแรก พี่แก้วก็เกิดเอะใจ ว่าทำไมหัวลำโพงคนน้อยจัง แล้วแกก็มองไปรอบๆ ปรากฏว่ามันยังไม่ถึงหัวลำโพง แกจึงหันมาบอกแมวด้วยท่าทีตกใจ ว่าลงผิดสถานี ตอนนั้นก็ประมาณตีหนึ่งแล้วจะไปเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่พัก เงินก็ไม่พอ แถมพี่แก้วบอกว่าคนขับแท็กซี่ดูน่ากลัว ก็เลยไม่กล้าขึ้น พี่แก้วเลยเสนอว่าให้นอนที่สถานีให้สว่างก่อน เดี๋ยวค่อยต่อรถไปต่อ แมวก็ตกลง เพราะเธอไปไหนเองไม่เป็นอยู่แล้ว ว่ายังไงก็ว่าตามกัน แต่พอนั่งกันไปได้สักพักใหญ่ๆ ยุงก็เริ่มกัด จนรปภ.เห็น จึงเข้ามาแนะนำว่าให้พวกเธอเดินไปหาโรงแรมที่อยู่ไม่ไกลนอน ยุงจะได้ไม่กัด นอนสบาย และราคาไม่แพงมาก แกเองวันไหนถ้าออกเวรดึก ก็ไปนอนที่นั่นเหมือนกัน แก้วจึงไปสอบถามทั้งพ่อค้าแม่ค้า ต่างก็บอกว่าโรงแรมเล็กๆนั่นไว้ใจได้ และก็ราคาไม่แพง ดีกว่าพาน้องนั่งรอให้ยุงกัด แก้วจึงตกลงใจ พาแมวเดินไปที่พักตามที่รปภ.แนะนำซึ่งต้องเดินเรียบรางรถไฟไปไม่เกิน2 กิโลตอนที่เดินออกมาจากสถานี ทางรถไฟมันก็จะเป็นราง และก็มีไหลทางอยู่นิดหน่อย พอเดินไปได้สักประมาณกิโลหนึ่งก็เริ่มมีป่ามีคลองมีน้ำสมัยนั้นบ้านคนก็ยังไม่ค่อยมีซึ่งมันเปลี่ยวมากแต่ด้วยความที่เป็นคืนเดือนหงายพอจะมีแสงสว่างนิดหน่อยส่วนแมวเองก็เดินได้อย่างสบาย เพราะตอนอยู่บ้านต่างจังหวัด ก็ต้องเดินมืดๆอยู่บ่อยๆเพราะที่บ้านเธอยังไม่มีไฟฟ้าใช้สักพักแก้วก็เห็นว่าเริ่มมีสะพานข้ามไปบ้านคนตามที่รปภ.บอกเธอจึงชวนแมวข้ามสะพานไปแต่พอข้ามฟากไปถึง ตรงนั้นไม่ใช่บ้านคนแต่เป็นศาลเพียงตาอยู่ข้างคลอง ซึ่งมีตุ๊กตากุมารทองเต็มไปหมดแก้วจึงบอกให้แมวหยุดเดินแล้วกลับไปทางเดิมดีกว่าในขณะที่กำลังหันหลังกลับกันอยู่นั้นแก้วก็ได้ยินเสียงตุ้มตุ้ม แล้วก็มีเสียงหัวเราะตามหลังมาเธอจึงมองไปทางต้นเสียงที่ดังมาจากข้างศาลและสิ่งที่เธอเห็นก็คือ ตุ๊กตาพวกกุมารกำลังวิ่งมาจากศาลาและกระโดดเล่นน้ำกันพอเธอเห็นแบบนั้นเธอจึงจูงมือของแมวให้วิ่งหนีออกมาจากตรงนั้นทันที จนกระเป๋าและของที่หิ้วมาหล่นรองเท้าก็หลุดกันไปข้างหนึ่งแล้วก็วิ่งหนีไปจนวิ่งไม่ไหวแมวจึงขอให้หยุดพักใต้ต้นไม้ก่อนเพราะใต้ต้นไม้นั้นมีไฟถนนแก้วก็นั่งพักแล้วเริ่มสำรวจดูว่า มีของอะไรที่หล่นหายไปตอนวิ่งหนีบ้างในระหว่างที่แก้วเช็คของอยู่นั้น แมวก็เงยหน้าขึ้นไปเพื่อสูดอากาศแต่ปรากฏว่าเธอเห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งใส่ผ้าถุงหัวงอกนั่งชันเข่าอยู่บนยอดของต้นไม้ที่กำลังเอ็นไปเอ็นมาตามลมพัดซึ่งมันจะเป็นคนไปไม่ได้แมวจึงร้องและชี้ให้พี่แก้วดูซึ่งพี่แก้วมองขึ้นไปเธอก็เห็นเหมือนกันทั้งคู่จึงจูงมือกันวิ่งแบบไม่คิดชีวิต พร้อมกับส่งเสียงร้องดังลั่นเหมือนคนเสียสติ จนได้มาเจอกับคนตีระฆังบอกเวลา ที่ขี่จักรยานสวนมาพอดีซึ่งตอนนั้นเป็นเวลา 3:00 นแล้วทั้งแก้วและแมวจึงร้องให้ช่วยด้วยผู้ชายคนนั้นเลยมาดู แล้วพาทั้งคู่กลับไปส่งที่สถานีรถไฟเหมือนเดิม พร้อมกับพาตำรวจมาดูด้วยแต่ตำรวจก็ไม่เชื่อตำรวจจึงถามต่อว่าพวกเธอเมาหรือมาค้าประเวณีหรือเปล่าเพราะเห็นว่าแมวยังเด็กอยู่มากตำรวจจึงได้พาทั้งสองคนไปสอบสวน และให้นอนต่อที่สถานีตำรวจจนเช้าตำรวจอีกชุดก็มาปลุกและถามว่าบ้านอยู่ที่ไหนพี่แก้วเลยบอกว่าบ้านอยู่ไม่ไกล ตำรวจจึงเอารถไปส่งที่บ้าน พร้อมกับบอกว่าแถวนี้มันไม่มีใครเขาเดินกันหรอกขนาดตำรวจหรือผู้ชายยังไม่กล้าออกมาเดินตอนดึกๆกันเลยส่วนแมวนั้นเนื่องจากอายุยังน้อยอยู่ตำรวจเลยติดต่อกลับไปที่บ้านต่างจังหวัดของเธอ และให้พ่อแม่มารับในอีกวันหนึ่งโดยที่มีตำรวจผู้หญิงคอยดูแลเพราะว่าตอนนั้นแมวจับไข้ไข้ขึ้นสูงมากพออีกวันหนึ่งพ่อกับแม่ของแมวก็มารับเธอกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดมีคนขายของที่สถานีตำรวจบอกพ่อกับแม่ของแมวว่า ผู้หญิงแก่ที่แก้วกับแมวเห็นน่าจะเป็นยายสมแกโดนงูเห่าฉกตายตรงนั้นเมื่อไม่นานพอรู้แบบนั้นพ่อกับแม่ของแมว จึงได้นำอาหารคาวหวานไปวางไว้ที่ใต้ต้นไม้และจุดธูปพร้อมกับให้แมวลงไปขอขมา อาการไข้ของเธอถึงดีขึ้นและพอกลับไปถึงบ้านแม่ก็พาแมวไปรดน้ำมนต์อีกทีพอหายไข้ เธอก็โดนพ่อกับแม่บ่น เรื่องที่หนีลงมากรุงเทพแล้วไม่บอก แต่นั่น ก็เป็นการมากรุงเทพแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นจนแก่ ยายแมวก็ไม่คิดที่จะมากรุงเทพอีกเลย